พี่น้องตำหุ่งปูไต้ครับบัดนี้ ครับปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวครับ ปูครับปูไต้ ตำหุ่งปูไต้ ปูไต้ครับ ตำหุ่งพี่น้อง กับปิ้งปลาครับปู ครับผักครับครับ สุกแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับปิ้งปลา ปูเรียบร้อยแล้ว ตำหุ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ไป
มันขึ้นรูปกันอยู่ว่าสัน สวัสดีครับพี่น้อง ตั้งใจว่าดีลูก
เออวันดีแล้ว
ไว้ ตั้งเงินกระจายเดี๋ยวหาที่ชื่อก่อน ลุย
อร่อย
ลุยครับมาครับปูไต้ครับพี่น้อง
เอาปลาเอาปลา
เออให้แม่ป้อน
เอาปลาไม่ใส่ข้าว
เอาแต่ปลาไปใส่ข้าว
อืม
โอ้ห่อนในวัน
เอาปลาไม่ใส่ข้าวเดี๋ยวแม่เปียวจานก่อนโอ้เอา
นี่
เอาเข้า
ใส่นี่
เอาใส่นี้
ให้แหน่
โอเค
เพราะหนูจะเอาข้าวโพด
เปิดพัดลมนั่น
เอา ร้อนบ่ยน
โอ้ยบ่ห่อนไอ้คนนึงเผาเต่าไฟเนาะพอดี ปิ้งปลาเนาะยังมาปิ้งปลา
พี่รู้จักกินไหม
แค่เบื้องไหนแอ ตัวนี้มีใครบ่
เดี๋ยวแม่เอาใส่ เดี๋ยว
นี่นี่เทใส่นี่ได้ไหม
อืมนี่ครับผมหมักหนังมันนี่
ไม่ได้
เอามันจะไอ้นี่กันมันจะ
มื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บ
แยมกันปลาแดกเสียบไหม
ไม่เอา คุณสายจะกินข้าวโพด
งูใส่
เอาไปสายพัดลมให้แม่หน่อย
อืม อืม
เอาปลาที่หักอันหางมาให้เจ้าหางเนี่ย
หนูไม่ชอบมันสีขาว
อืมไปแล้ว
ง่ายง่ายเลยลูก
อืมอืม
เอาใส่นี่ใส่นี่เออเออ
เอ้า
อืม มาตัวทั้งหมด ทำไมอย่างอ่ะ เห็นเหมือนคนหนุ่น
เห็นยุ่นครับ เห็นตรงนี้ เอาใส่ข้าวไหม
เอา
อะไรอ่ะ
ใครบ่ป่า
รู้ ผมสดพี่น้อง
อืมหอย
แล้วมาหาไป
ข้างบน
ฮะ
ข้างบน ข้างบน
ไม่บ่นเลย สมพศ ถ่าย
หาลุงผม เอารถมาให้ อืมเป็นได้ยิน <laughs> ได้กินข้าวเด้อ เออ
เอาใส่กูไปส่งอีก โอ้
อืม
ลูกกลางหลายอาจจะเฮ็ดไหนจังไหน
บ้า
มันบอกมานั่งถ่ายที่นี่
อืมไม่กินข้าว
เอาเหรอ ก้างมันเยอะอะลูก
อืม
กินยากนิดนึง อืม แต่หุ้งแสบอีกเยอะเลย นัวเลยอ่ะ หืมสองหุ้งนัวอืม
ฮะ
ว่าอยู่
โทรศัพท์มึงบอกมึงกูผม
คนบอกน้ำนี่ละ เอาอีกไหมลูกป้า แม่ลำบากกับชีวิตแม่มากเลยนะเพราะว่าแม่ก็ยิ่งมองไม่เห็นดูเนื้ออยู่ตรงไหน
โอ้ฮอน
สร้างที่ตรงนี้แหละปลาขาวแต่ว่าเขาเสียบไปด้วยล่ะมันหวาน
อร่อย
อืมแต่ว่าก้างมันเยอะ
สดๆไหมไหม ไข่มัน เจ็บท้องเลย
เขาเรียกกับนอนสอนหนาบ้านนี่ค่ะ
เอา
ไม่ไปดู
มันปิดร้านป่ะ บนทำไมป่ะ
ปิดจะเศร้าๆไหมล่ะ เอาไปส่งพี่แอ๋มาก็บอกเปิด
เอา
ข้าวแล้ว
อืม
หนังมันแซ่บอ่ะ เอาปลาไหม
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หายแล้ว
มาแหบไง เป่าเอาไว้ฮะ
มันจากบ้านซีเรตมาไหม ตัวสิตรวจแล้วเนาะไปพ่นยาอีก
เขาว่าเพิ่นให้ไปโรงพยาบาลบ่หรือบ่ใคร
อืมเขาว่าใครไปโรงพยาบาล
มันก็ตัวยาเดียวกันมั้ยแต่อยู่ในคอมมัน เขาเสกออกมันจะเบิดหรอวะ
เราอยู่นี่ก็ไล่อยู่ใส่กันมี มันเหมือนที่หอมเหมือนนะ อยู่นี่ก็มีที่เขาเห็นไหม
อืมเพราะว่าเออมัน
เอา
เปิ้ลก็ว่าอยากให้เปียวมาไว้ใส่ประจำแม่เสาแรงนี่แม่
เอาสีอะไร
อืม
อืม
เขียนแดนใบแห่งกันไปนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ ไม่แข็งให้นอนโรงพยาบาลบ่ บ่
หมายถึงว่าหอพักกันไหมนี่จะอยากให้ไปนอนโรงพยาบาล เอาที่ตกใจกัน อีอย่างนอกบัตรนี้เนาะ คุยกันรู้เรื่องมาก่อน เอา
เจ้าว่าไปยืนอยู่ไกลข้างว่าเขาเห็นเจ้า
บังเอิญ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วกินรถไกล เมื่อไหร่อะไรอะไร
อืมยกท้ายคือแบบบอก
อ่ะเหรออ่ะ
อืม
หัวได้คุยกันยังไงนี่ อืม อะไรบอก
อืม ครับ
เดี๋ยวแม่ทำค่ะ
แซ่บได้เผ็ด
กัดเอาเถอะ ต้องเผ็ดอะลูกบ่เผ็ดมันเสียกันไหม
แม่น่ะ
ให้แม่งดูดให้
อืม
นัวปะโทแม่ดูแทน
เฮียกินเขาไปลงอ่ะ
อืมอืมอืม
น้ำหนูอยู่ไหนลูก
ว่าจะกินน้ำเย็น ให้แม่ต้มให้
อืมฝาห้อง
มันขึ้นฟังของเสียงบักดังอยู่
เนาะ พอจอแหงน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้วอยู่
อ๋อนอนหลับเนาะ
ขนาดเท้ายังซ้ำเหนียวคือเบิร์กูอยู่ต่ำๆซ้ำไหน
กูอยู่ต่ำทำเลย
เพียงขาเพียงเอวอยู่ค่ะบาดเขาจะอ่อนไหม น้ำท่วมไหม
อืม
กรุงเทพคุณ
อืมแม่
ให้กิน
ระบายน้ำมาทัน
มันเด็กกินมากเลย
เห็นกะ ไอ้บอยเนี่ย
แซ่บอยากกินต้อได้เผ็ด
บูดไปเลย ประเด็นอะไรเสียดีป่ะเอาคือประเด็นนี้ไม่กิน แซ่บนัว อะไร
แปลกเพชรสหรัฐ
บอก
อืม
เขาไม่เรื่องหลุดทานแล้ว
ไม่รู้แล้วประเด็นเขียนมาของเพชรธนรัตน์
โอ้ย
อืม ทำนัว
โอ้ย
อ่ะ เอานี่แม่วางตรงนี้นะ โอ้ปวดกับปวดกลางอะไรเรากำลังเนี่ย
โม่แสบโดนเออเออ
หนูดูดีนะลูกเดี๋ยวกลาง แม่มองไม่เห็นนะ
อืม เป็นได้
พอละ
ผักไปเลย
อ่าขึ้นไป
เนาะ
เอา
ไม่เอา
หมดแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยวเรากินยาลูก
เราก็จะยา
มากินยา
เนี่ยยาเยอะมากวันนี้ ประมาณห้าตัวอยู่แล้ว
บีบบีบ
เพื่อหิวข้าวอะไรไม่กินหน่อยลูก
อิ่ม
เผ็ด หนีปากแม่
ไปล้างมือก่อน
อืม
แม่มาน้องนมเมียวอย่างนี้
อยากกินดิ
อืม
ไม่กิน
ไป เป็นตัวแม่แฝง
ไม่กินเปล่า
เป็นตัวแม่แฝงนะ ไม่เสีย
ไม่เคยทานแถวๆแล้วเลย
หนังกรอบ มีคนห่อนแซ่บ
แต่มันเย็นนะมาใส่
อืม
ไปอะไรคะ
เรียนพอแล้ว
เอาไปไล่แมวแล้ว
ปล่อยมันลูก อย่าไปเล่นใกล้เรื่องเป็นหอบหื่นนั่น
ไปหาไม่เสร็จ ไม่เสร็จแล้วว่าไม้เอาไว้ตี
จับใส่กระดองเลยที่นี่
เอาเว้นปล่อยไทยบอกมันยังว่าต่ำไทยกระดอง
โอ้
แม่
กินกิน
เอายามา
เดี๋ยวกินข้าวอยู่
อืมทำยังไงอันนี้ก่อน
ประมาณสิบห้านาทีหนึ่งเขากินยา
ไม่งั้นเอา
การค้าพ่อก่อน
เอาอีก
แล้วพี่บอลยังไม่กินหรอ
เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีก
หวังว่า <coughs> ซื้อทองโตสิบอิ่ม
อืมแตงแตงแตง แม่ไม่แม่มาจับมันนั้นแม่ก็มาจับปลาให้หนูกินมัน
อืม อืม
เอาอีก
เอาอีกอะไรนะแยกก่อนดิ
อันเนี้ย
ใช่
อันเนี้ย
เดี๋ยวเรียกอะไรก่อน ดูอีกตะกร้ามานี่
โอ้แซ่บ
กินยังไง
อืมกินกิน อะไรเค็มๆอ่ะ
เกลือเหรอ
ใช่ค่ะ อร่อยดี อ่า อ่า
อืม
เนาะ
หมาไม่ค่อยกินเผ็ด
เอาเอา
จะกินเองไอ้ ทุกวินาทีตัวว่าติ่งขิงไก่
จะบอกหอบ
หอบ
บ่หอบค่ะ
แต่ก่อนนะเราเป็นไข้
หอบตอนนี้หอบ
แม่
จ้ะ
แต่ก่อนหนูเป็นไข้หนูนั่งข้างหลังแม่ก็หอบผ้าห่มมาเลยเนาะ หอบไอ้ผ้าเช็ดตัว
ตอนไหนเนาะ
สีเขียวไหม
จำไม่ได้
หลังจากนั้นก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ๆเอิ่มใกล้ๆที่ขายรับบัตร
นั่นแหละ
จำได้ แม่ สมองแม่จำไม่ได้ สมองหนูจำได้จำได้ทุกที่
อ่ะ
สมองแม่
โอ้ถ้าพูดมาพ่อยังไม่ยอมรับเลย
เนี่ย
แต่เก่าวะ
สมองแม่อ่ะกำลังกินข้าวอยู่ก็เลยเรือ
สี่ปีเปรี้ยว
อืม
อมอมอมมาอม
เห็นภาพตีตายโอ้ เลยตัวลูก
อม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 
ห่วยจนนั้นเสียงไอซียูดังอยู่ในหูเฮ้ย
นั่นแหละ
มันเข้าไปนอนเฝ้าดูแล
เข้าผัด
ไอซียู
อืมอืม
หนูนั่นแหละลูก
แม่ไปนอนกับหนูในห้องไอซียูคุณหมอให้ไปดูแลหนู ห้องนั้นนอนสองคนเรา กลางคืนมาไม่กลัวร้อนก็ไม่กลัว
อืมไม่อยากหรอกท่าน
หนูเครียดไหมแม่
ว่าใหญ่ตรงไหน ว่ามีไผ่เนาะ
วะ
พยาบาลกับยิ้มอยู่ห้อง
มืดตึ๊บเลยเหรอ
มืดดิ
เออมันก็ร้อนนิดนึง
เพราะว่าหนูร้องกินนมไงคุณหมอเลยให้เข้ามาดูเอง จะกินแต่นม
หนู หนูอ่ะหนูก็หนูก็กลัวนะถ้าโรงพยาบาลล้างอ่ะหนูกลัว
ไม่ล้างแล้วเด็กเต็มอยู่เนาะข้างๆ เด็กน้อยเต็มอยู่
เออ เอาแม่แม่กลัวเด็กน้อยบอก เด็กน้อยผีอ่ะ
บอกอยู่น้อยเนี่ย
พ่อสาบานพ่อยังไม่เอาน้องเลย พ่อกลัว
หนูไม่ชอบน้องผู้ชาย ชอบน้องผู้หญิงหนูไม่กินเนี่ย
เนี่ยจะเอาผักก้างหาก้าง
อ๋อ
โอ้หอน ปูไต่ ไงพี่น้อง
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยว
อืม มา
สู้กับกู
บานลงจะได้กินบ่กินดิแต่นี่เลย
ไม่ทำคิวกินไม่ได้
แม่มองไม่เห็น สิบสี่ ตาก็มองไม่เห็น
หนูเคยกินพิซซ่า เคยกินทุกวัน
พี่เกียรติใหม่มั้งวันนี้
ที่ใจมาวันหน้า
ลงมา
มา
มา
แต่ไม่ได้ถามว่าวันไหน
วัน two three four five six seven
มาแต่ประยุทธ์บ่
nine ten
หยุดยัง
เอาเมืองวันศุกร์เด้
ยังเลย ถ้าเราไม่งานก็หยุดมั้ง
แม่หนูขอดูยาหน่อย
เอา
อืมอืม
มีคนละขัง
ไม่เป็นไร
ตัวผู้ก็หลอกไปนั่งสั่ง
ยัง
ไม่ใช่เขา
ลวกปลายัง
หนูอ่ะเวลากั้นข้าวคออ่ะหนูอ่ะจะกลืนลงไปเลย
แกปลาวะ
เขาแก่แต่ลำพังเขายังคาคอเขายังสิไปแก่ให้ตัวยัง
ถ้าอันถ้าอันนั้นสีแสบบ่ฮะไข่ปลาสลิดไหมเขาเห็นเขาขายไหม
สีสวยอ่ะ สีชมพู
บ่
สี
อ๋อปิ้งไหม
แม่อันนี้สีสวยมากเลยอ่ะนี่สี
มามันบ่ อยากแกะเสียแบบใหม่
สีชมพูหวานแหวว อันนี้อ๋อที่หนูเคยกิน อย่างเหมือนเดิม
อืม แสบปาก
เต็มปาก
ปากเปื่อย
เปื่อย
นั่นพี่น้อง
ปลาที่ตกแสงน้ำแหลก
แซ่บ
แมงมุม แมงมุม ปลาตัวนั้นฉันเห็นมันสวงสารเหลือเกิน
อืม
วันหนึ่งมัน มันเปียกฝนไหล
เอาไป
จากบนหลังคา
มาทำใส่กล้องให้
ส่องแสงน้ำแรง
เอฟ ซีดูหน่อย
ไปรับตา มันเห็นตาขึ้นฟ้าหันลงมา ลูกวาว
อืม
ร้องเพลง
หนูชอบเพลงนี้ที่สุด แมงมุมและตัวนั้น กูทำตาเขียใส่กล้อง
เอาทำตาขีใส่แล้วกัน หนูคิดว่าทำตาขีใส่พะนะ
เอานึกว่าแม่มอง แม่ดูนะอ่ะ
อืมแซ่บเนาะ
ตาเขีย
ป่าไหมเนาะมันสดไหม
หวานแห้ง
อืม จ้ะพอกันไหมครับพี่น้อง คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายผม บ๊ายบายบ๊ายลูก